สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแนวโน้มราคาทองคำนะคะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลย เรามีข้อมูลจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์เอ่อการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ สำนักเลย แล้วก็ข้อมูลล่าสุดณวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมาดูกันค่ะว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่จะขับเคลื่อนราคาทองคำทั้งในตลาดโลกแล้วก็ในบ้านเราเอง แล้วกรอบราคาที่เป็นไปได้เนี่ยจะอยู่แถวไหน อ้างอิงข้อมูลณวันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ ราคาทองคำแท่งในไทยตอนนี้ก็อยู่แถวแถวๆห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำก็ถือว่าเป็นจุดที่เราจะเริ่มสำรวจกันวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย ถ้าดูภาพรวมตลาดโลกหรือ Gold Spot ก่อนเลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญมองกรอบราคาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ถ้าดูจากข้อมูลหลาย ๆ ที่เนี่ยกรอบราคามันค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับเอ่อเห็นตั้งแต่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบหก ดอลลาร์ ไปจนถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ต่อออนซ์เลยทีเดียว
โห กว้างมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนค่าเฉลี่ยคาดการณ์ช่วงสิ้นปีก็จะอยู่แถวแถวสามพันสามร้อยสิบห้า ถึง สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ครับ บางสำนักอย่าง Goldman Sachs ก็มองไปถึง สามพัน ดอลลาร์ หรืออาจจะทะลุไป สี่พัน ดอลลาร์ได้เหมือนกัน
ความกว้างของช่วงราคานี่มันสะท้อนความไม่แน่นอนสูงเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ คือความเห็นมันหลากหลาย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ แม้จะมองกรอบกว้าง แต่ส่วนใหญ่ยังมองว่าแนวโน้มระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ปัจจัยหลักๆ เลยคือความต้องการทองคำจากธนาคารกลางทั่วโลก
อ๋อ ที่ซื้อกันเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะจีนกับอินเดียนี้เพิ่มการถือครองอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็บวกกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจโลกอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อืมอืมประเด็นธนาคารกลางนี่น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่จะเข้ามาช่วยหนุนราคาได้อีก
ครับ ถ้าดูปัจจัยหนุนอื่นก็จะมีเรื่องเออการลดดอกเบี้ยของเฟดถ้าเกิดขึ้นจริงช่วงปลายปี อันนี้ก็จะมาช่วยลดต้นทุนการถือทอง
ค่ะ
แล้วก็มีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะสูงขึ้นจากนโยบายภาษีของทรัมป์ถ้ามีจริง ๆ นะครับ บวกกับแรงซื้อจากธนาคารกลางที่เราคุยกันไปแล้ว
เข้าใจค่ะ แต่ก็น่าจะมีปัจจัยกดดันด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องมองสองด้านเสมอ ปัจจัยกดดันก็มีเหมือนกัน อย่างนโยบายภาษีทรัมป์เนี่ย แม้จะกระตุ้นเงินเฟ้อได้ แต่อีกมุมก็อาจจะทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ซึ่งปกติดอลลาร์แข็งมันจะกดดันราคาทองคำ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่อาจจะสูงขึ้น อันนี้ก็ดึงดูดเม็ดเงินไปจากทองคำได้เหมือนกัน อีกอย่างคือ ถ้าสถานการณ์ตึงเครียดทางการเมืองต่างๆ มันคลี่คลายลง ความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็จะลดลงได้ครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
บางทีการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็ยังชี้ว่าอาจจะมีการปรับฐานช่วงกลางปีได้ด้วยซ้ำครับ มันก็เป็นการชั่งน้ำหนักปัจจัยบวกลบที่ซับซ้อนพอสมควร
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ มีทั้งแรงหนุนแรงต้านเลย แล้วทีนี้พอมาดูในบ้านเราบ้าง ปัจจัยทั้งหมดนี้มันจะส่งผลต่อราคาทองคำในไทยยังไงคะ แน่นอนว่ามันต้องขึ้นกับราคาทองโลก แล้วก็ค่าเงินบาทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สองตัวนี้สำคัญมาก การคาดการณ์ช่วงราคาครึ่งปีหลังสำหรับทองคำแท่งในไทย ก็เลยมองกันไว้แถวๆ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง หกหมื่น บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ถ้าค่าเฉลี่ยก็อาจจะอยู่แถวๆ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้บนสมมุติฐานว่าเงินบาทอาจจะทรงๆตัวแถว สามสิบสองถึงสามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ
แต่ก็มีโอกาสไปไกลกว่านั้นได้เหมือนกัน ถ้าทองโลกพุ่งแรง
ครับ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ราคาทองโลกพุ่งแรงมาก ๆ อย่างที่บางสำนักคาดการไว้เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสเห็น หกหมื่นห้าพัน หรืออาจจะไปแตะ เจ็ดหมื่น บาทได้เหมือนกันครับ
ๆ ว้าว
แต่ต้องย้ำเลยนะครับ เรื่องค่าเงินบาทนี้สำคัญจริง ๆ ต่อให้ราคาทองโลกขึ้น แต่ถ้าบาทแข็งค่าขึ้นมากๆ เช่นจาก สามสิบสองจุดห้า ไป สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ อันนี้ก็จะไปหักล้างผลบวกทำให้ราคาทองในประเทศอาจจะขึ้นได้ไม่เต็มที่ หรืออาจจะไม่ขึ้นเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ ต้องดูคู่กันไปตลอดเลย
ใช่ครับ ต้องดู Gold Spot กับค่าเงินบาทควบคู่กันเสมอ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือเรื่องความต้องการซื้อทองในประเทศเอง มีข้อมูลบอกว่ายอดขายทองรูปพรรณช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ครับ อันนี้น่าจะเป็นเพราะราคาสูงขึ้นเยอะด้วย
ใช่ค่ะ อย่างต้นเดือนมิถุนา ราคารวมค่ากำเหน็จก็ปาไป ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้ว บวกกับกำลังซื้อของคนที่อาจจะยังเอ่อยังไม่ฟื้นตัวดีนัก
อืม ก็เลยทำให้คนหันไปสนใจลงทุนในทองคำแท่งมากกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ภาพมันชัดเจนว่าคนเน้นลงทุนมากกว่าซื้อใส่หรือซื้อเป็นของขวัญในช่วงนี้
งั้นถ้าให้สรุปปัจจัยสำคัญสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยในช่วงครึ่งปีหลังนี้ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ หลักๆก็คงจะมี หนึ่ง นโยบายประธานาธิบดีทรัมป์ โดยเฉพาะเรื่องภาษีที่จะกระทบทั้งดอลลาร์และเงินเฟ้อ สอง การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟดว่าจะลดไหมลดเมื่อไหร่
ค่ะ
สาม แรงซื้อทองคำของธนาคารกลางต่างๆ ทั่วโลก จะยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องหรือเปล่า
อืม
และ สี่ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศในจุดต่างๆ ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญต่อความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย
ครบถ้วนเลยค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้แหละค่ะที่จะมากำหนดทิศทางราคาทองคำท่ามกลางกรอบคาดการณ์ที่กว้างอย่างที่เราคุยกันตอนต้น งั้นสรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็คือแนวโน้มราคาทองคำในระยะยาวเนี่ยยังดูเป็นทิศทางขาขึ้น จากปัจจัยพื้นฐานหลายอย่างเลย แต่ว่าในระยะสั้นก็ต้องเตรียมรับมือกับความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนราคาในบ้านเราหัวใจสำคัญก็จะอยู่ที่การเคลื่อนไหวของราคาทองโลก แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทเป็นหลักเลยนะคะ
ครับ ขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยข้อคิดนิดนึงนะครับ การที่ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ย หันมาสะสมทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นอกจากมันจะส่งผลต่อราคาอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วเนี่ยเอ่อลองมองลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ มันอาจจะอาจจะกำลังเป็นสัญญาณบอกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของระบบการเงินโลก หรือเป็นการปรับสมดุลอำนาจทางเศรษฐกิจในมิติที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าจะลองเก็บไปขบคิดกันต่อได้ครับ